สวัสดีครับ ผมช่างกัสนะครับ วันนี้มาให้ดูผลงาน สักทับรอยแผลเป็นนะครับ อันนี้จะเป็นรอยแผลเป็นนะครับ สักได้นะครับ แต่ก็อาจจะเจ็บนิดนึง สนใจสอบถามได้นะครับ ร้านอยู่สาธุประดิษฐ์ สามสิบสี่ พระรามสามครับ อันนี้สักไปประมาณสองชั่วโมงนะครับ ลูกค้าตามใจช่างนะครับ ก็เลยจัดให้แบบนี้เลย นี่นะครับ เป็นรอยแผลเป็นยาวเลยนะครับ ตามนี้เลย